คนบางคนสามารถเห็นสีเป็นตัวอักษรและตัวเลขหรือได้ยินมัน ผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้กับเส้น Arctic Circle มองเห็นเฉดสีหิมะที่แตกต่างกันได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ตลอดเวลา สำหรับคนทั่วไปมันเป็นแค่สีขาว บางภาษาเรียกสีต่างๆแค่ชื่อเดียวเท่านั้น ตัวอย่างเช่นสีทึบ หมายถึงเฉดสีเย็น เช่นสีดำ สีน้ำเงิน และสีเขียว ส่วนสีอื่นๆ เช่นสีขาว สีแดง สีส้ม และสีเหลือง จะเรียกว่าสีโทนอุ่น ตาของคุณประมวลผลสีโทนอุ่นได้หลากหลายกว่าสีโทนเย็น มีชนเผ่าหนึ่งในออสเตรเลียที่อธิบายพื้นผิว หน้าที่ของวัตถุ และความรู้สึกของวัตถุแทนที่จะเป็นสี พวกเขาไม่มีชื่อเรียกสี ชนเผ่าคันโดชิที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอเมซอนในเปรู ไม่มีคำที่จะอธิบายแนวคิดเรื่องสี แต่จะใช้ชื่อของนกสีเหลืองบางชนิด เพื่ออธิบายสีเหลืองแทน ผลไม้สุกจะหมายถึงสีแดง และผลไม้ดิบหมายถึงสีเขียวเข้ม หลายคนสูญเสียความสามารถในการรับรู้สีบางสีเมื่ออายุมากขึ้น เมื่ออายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี เลนส์ตาของพวกเขาจะมีสีออกเหลือง ฟิลเตอร์สีเหลืองธรรมชาติที่พวกเขามองผ่านนี้ทำให้พวกเขาแยกสีน้ำเงินจากสีม่วง และสีเหลืองจากสีเขียวไม่ได้ สมองครึ่งหนึ่งของคุณเชื่อมโยงกันเพื่อประมวลภาพ เหลือส่วนที่เล็กกว่ามากไว้ประมวลผลรสชาติ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมสีของอาหารหรือเครื่องดื่ม จึงเพิ่มหรือลดความอยากอาหารของคุณได้ คุณจะเลือกแอปเปิลสีแดงที่สุดเสมอ เพราะสมองรับรู้ว่าแอปเปิลนั้นหอมหวานและสุกที่สุด ไม่มีอาหารสีน้ำเงินตามธรรมชาติ มันจึงดึงดูดน้อยที่สุด และบางทีคุณก็กลัวมันด้วย การติดตั้งไฟสีน้ำเงินในตู้เย็น หรือการกินอาหารจากจานสีน้ำเงิน จึงเป็นวิธีที่ดีมากในการลดความอยากอาหาร คุณต้องเลือกผักและผลไม้ที่มีสีสว่างกว่าเสมอ เพราะมันเชื่อมโยงกับรสชาติที่เข้มข้นกว่า การกินอาหารเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกสุขภาพดีและมีความสุขขึ้น สีเหลืองเพิ่มความอยากอาหารของคุณได้ เมื่อคุณเชื่อมโยงกับพลังงานและความตื่นตัว สีขาวหลอกให้คุณกินมากขึ้น และให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณกินอยู่น้อยลง นั่นเป็นเพราะอาหารสีขาวดูเหมือนจะมีแคลอรี่น้อยกว่า ถ้าคุณกินอาหารจากจานสีขาว คุณมีแนวโน้มที่จะกินอาหารมากเกินไป เพราะมันจะทำให้อาหารดูสว่างขึ้น สมองของคุณยังจำสีของห่ออาหารได้ ถ้าคุณใส่เกลือและน้ำส้มสายชูลงในห่อชีสและหัวหอม คุณอาจไม่สังเกตเห็นความแตกต่างของรสชาติ ตอนที่กินมันเป็นของว่าง บริษัทอาหารรู้ดีว่าคุณจะกินมากขึ้นเมื่อผลิตภัณฑ์มีสีและรสชาติต่างกัน สีแดงช่วยให้คุณมีความกล้าหาญและความแข็งแกร่ง สีเหลืองทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น มีประสิทธิผลและมั่นใจมากขึ้น สีเขียวนำความสมดุลและความกลมกลืนมาสู่สภาพแวดล้อมในที่ทำงาน ดวงตาของคุณก็ชอบสีนี้เช่นกัน มันไม่ต้องใช้เวลาปรับตัว สีส้มให้ความรู้สึกสบายและอบอุ่น จึงเหมาะสำหรับห้องนั่งเล่นในออฟฟิศ นก ปลาและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดมองเห็นสเปกตรัมสีทั้งหมดในทุกด้าน เช่นเดียวกับมนุษย์ สำหรับสัตว์บางชนิด การมองเห็นสีได้ดีเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าเห็นสีได้ไม่ดี มันก็จะแยกผลไม้สุกสีแดงกับผลไม้ดิบสีเขียวไม่ออก เวลาที่เราหาวเราใช้กล้ามเนื้อในปากและลิ้น และการสัมผัสกันสามารถบีบต่อมน้ำลายบางส่วนได้ทำให้เราอาจจะพ่นน้ำลายออกมาเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว ฉันเองก็มีเพื่อนสมัยมหาลัยที่ทำแบบนั้นได้ตลอดเลย แปลกดีนะ น้ำลายคือเลือดที่ถูกกรองแล้วนั่นเอง เลือดจะถูกประมวลผลด้วยต่อมพิเศษ และเซลล์พิเศษจะดูดซับคุณสมบัติของมันไป หลังจากนั้นเลือดจะกลายเป็นน้ำลาย คนที่มีผมสีแดงมีอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ผมสีบลอนด์ธรรมชาติมีอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้ว ส่วนใหญ่ที่คุณเห็นนั้นย้อมสีผมมา ผมสีดำพบมากที่สุดในโลก ตำแหน่งของร่างกายมีผลต่อความจำของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณมีแนวโน้มที่จะนึกถึงสถานการณ์ที่คุณโบกมือให้ใครสักคนมากขึ้น ถ้าคุณยืนและโบกมืออีกครั้ง นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่า น้ำตาที่ไหลออกมาจากอารมณ์ต่างๆ เป็นลักษณะเฉพาะของมนุษย์ ไม่มีสัตว์ชนิดอื่นที่ร้องไห้ เพราะความเศร้าหรือความสุขได้ รูม่านตาจะหดและขยายเพื่อควบคุมแสงที่เข้ามา ถ้ามีแสงสว่างมาก รูม่านตาจะหดลงเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อการมองเห็น ส่วนในความมืด รูม่านตาจะขยายเพื่อรับแสงให้ได้มากที่สุด ลิ้นมีกล้ามเนื้อจำนวนมาก และบางส่วนอาจจะแข็งตัวเมื่อคุณเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ การกัดของมนุษย์อาจทำให้ติดเชื้อได้ เพราะแบคทีเรียทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในปากของเรา ในแง่นี้เราค่อนข้างคล้ายกับไฮยีน่า กระดูกของคุณถูกออกแบบมาให้ใช้งานเป็นประจำทุกวัน และบางส่วนสามารถดูดซับน้ำหนักตัวคุณได้สองหรือสามเท่า น่าประทับใจมาก แต่ฟันของคุณเนี่ยแข็งแรงกว่านั้นอีก ถึงคุณจะแปรงฟันวันละสองครั้งและใช้น้ำยาบ้วนปากแล้ว แต่ปากของคุณก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายที่สกปรกที่สุด อีมีแบคทีเรียหลายล้านตัวอาศัยอยู่ในปาก ข่าวดีคือ แบคทีเรียเหล่านี้ส่วนใหญ่ดีต่อร่างกาย และช่วยป้องกันแบคทีเรียและไวรัสที่ไม่ดี ตอนเช้าคุณจะสูงกว่าตอนเย็น เพราะว่าตอนหลับคุณจะไม่ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วง และกระดูกสันหลังของคุณจะยืดออก แต่ในระหว่างวันคุณจะกลับมาสูงเท่าเดิม รถไฟเหาะจะเหวี่ยงอวัยวะของคุณจริงๆ ดังนั้นตอนที่คุณรู้สึกว่าท้องไส้ปั่นป่วน มันก็พลิกไปพลิกมาอยู่ข้างในจริงๆนั่นแหละ คุณคิดว่าลายนิ้วมือเป็นสิ่งเดียวในร่างกายที่ไม่เหมือนใครหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ลายลิ้นและกลิ่นของคุณก็ไม่เหมือนใครเช่นกัน ถ้ามีใครมาดมตัวคุณ มันก็น่าสงสัยแล้วนะ ถ้าหลอดเลือดของคุณถูกยืดออกเป็นเส้นเดียว ฉันเจ็บตายแน่ๆ แต่ว่ามันจะยาวจนสามารถพันรอบโลกได้มากกว่าสองรอบเลย นี่เป็นความสำเร็จที่คุณจะไม่ได้เห็นเลยล่ะ เพราะคุณไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีหลอดเลือด อาการปวดฟันและปวดหัว เชื่อมโยงกันด้วยเส้นประสาทไตรเจมินอล มันผ่านกรามไปจนถึงบนหัว ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกปวดฟัน มันก็มักจะปวดร้าวขึ้นไปบนหัวด้วย คุณเผาผลาญแคลอรี่ได้แม้ว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เช่นการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ แปด ชั่วโมง จะทำให้คุณเผาผลาญพลังงานได้ถึง แปดร้อย แคลอรี่ ใช่แล้ว คุณใช้พลังงานแม้กระทั่งในตอนที่คุณกินอาหาร คนเราสามารถอดอาหารได้นานกว่า ยี่สิบ วัน อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณไม่ได้นอนเป็นเวลา สิบ วัน ร่างกายของคุณจะหยุดทำงาน เมื่อพูดถึงการนอนหลับ คนทั่วไปจะลืมความฝันของตัวเองถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และนั่นอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ ไม่งั้นนะ ลองคิดดูว่าโลกนี้จะเพี้ยนขนาดไหน สีในความฝันเป็นผลมาจากทีวีที่คุณดูตอนเป็นเด็ก ถ้าคุณเป็นคนรุ่นเก่าที่ดูทีวีขาวดำ ความฝันของคุณก็จะเป็นสีขาวดำมากขึ้น ถ้าคุณคุ้นเคยกับทีวีสี ความฝันของคุณก็จะมีสีเช่นกัน จากจำนวนประชากรโลกทุกๆ หนึ่งหมื่น คน จะมีหนึ่งคนที่มีอวัยวะอยู่ด้านตรงข้าม หรืออยู่กลับด้านจากตำแหน่งปกติ ตับด้านซ้ายของพวกเขาจะมีขนาดใหญ่กว่า และไตด้านขวาก็จะใหญ่กว่าไตด้านซ้ายเล็กน้อย คนที่มีตาสีอ่อนอย่างฟ้าหรือเขียว ทนต่อความเจ็บปวดได้ดีกว่าคนที่มีตาสีเข้ม นักวิทยาศาสตร์คิดว่าอาจเกี่ยวข้องกับเมลานินที่ส่งผลต่อสีดวงตา ความยาวของเท้าเท่ากับแขนท่อนล่าง ไม่เชื่อก็ไปวัดดูสิ ฉันจะรออยู่นี่แหละ มนุษย์มีรูใหญ่ๆเจ็ดรูในร่างกายของเรา ได้แก่ปาก หู จมูก ตา และเอ่อ รูที่อยู่ด้านล่างอ่ะ เฮ้ย คนออสซี่จะเรียกมันว่ารูด้านบนหรือเปล่านะ มนุษย์เราเนี่ยเกี่ยวข้องกับรูเยอะมาก มีทั้งแหวน โดนัท ห่วงชูชีพ หรือแม้แต่เบเกิล อืม เบเกิลเนี่ยอร่อยดี อย่ากินเลอะเทอะล่ะ ถ้านับจริงๆแล้วรูขุมขนบนร่างกายของเราเนี่ยก็มีอยู่เป็นล้านรูเลย ประมาณล้านล้านรู วัวก็เยอะนะ เยอะมาก ร่างกายปล่อยรังสีความร้อนออกมาเป็นแสงปริมาณเล็กน้อย แสงนี้มองเห็นได้น้อยกว่าแสงปกติถึง หนึ่งพัน เท่า มันจึงเล็กน้อยมาก หายใจเข้าลึกๆผ่านทางจมูกของคุณ อากาศจะเข้าไปในรูจมูกครั้งละหนึ่งรูเท่านั้น และมันจะสลับกัน แบ่งกันทำงานน่ะ สมองจะบอกเราว่ามีความเจ็บปวด แต่ตัวสมองเองไม่มีความรู้สึก ไม่มีตัวรับความเจ็บปวดในสมอง ความรู้สึกปั่นป่วนในท้องคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อั้นไว้ มนุษย์ทุกคนมีกลิ่นเฉพาะตัว ยกเว้นฝาแฝดแท้ พวกเขามี ดี เอ็น เอ และกลิ่นเหมือนกัน ลายนิ้วมือไม่ได้เป็นแค่หลักฐานระบุตัวตนเวลาเราทำผิดเท่านั้น แต่เส้นบนลายนิ้วมือยังยืดออกได้ และช่วยให้เรามีการสัมผัสที่ดีขึ้น เมื่อคุณกลัวคุณจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก อาจจะไม่ถึงขนาดยกรถได้ แต่ว่าคุณจะไม่รู้สึกเจ็บง่ายหรือเหนื่อยเร็ว